เผยข้อมูล Xiaomi 12 มาพร้อมจอโค้ง มีลำโพงคู่ ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 1 ใหม่ล่าสุด มีชาร์จไว 100 วัตต์ เตรียมเปิดตัวธันวาคมนี้ เรียกว่ามีข้อมูลเผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ Xiaomi 12 ว่าที่สมาร์ทโฟนตัวท็อปที่อาจจะเปิดตัวในช่วงสิ้นปี 2021 นี้แหละครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับดีไซน์ถูกปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดย Xiaomi 12 จะมีหน้าจอแสดงผลขอบโค้ง ทั้งในรุ่น Xiaomi 12 และ Xiaomi 12X พร้อมลำโพงคู่ที่วางไว้แบบสมมาตร ส่วนสเปคของ Xiaomi 12 จะมีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ความละเอียดระดับ Full HD+ ที่มีค่า refresh rate ระดับ 120 Hz พร้อมเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ ด้านใต้หน้าจอที่มีพื้นที่ในการสแกนนิ้วมือที่ใหญ่กว่าเดิมครับ ให้กล้องหลังตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มีชาร์จไวระดับ 100 วัตต์ ส่วนชิปเซตของ Xiaomi 12 จะใช้ชิปตัวแรงรุ่นใหม่ อย่าง Snapdragon 8 Gen 1 ส่วนในรุ่น Xiaomi 12X จะใช้ชิปเซต Snapdragon 870 ครับ คาดว่า Xiaomi 12 จะเปิดตัวช่วงเดือนธันวาคม 2021 นี้แหละครับ จะมีราคาเท่าไหร่ และจะมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง เราก็ต้องรอดูกันต่อไปละครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ